นกเงือกจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ผมจะพาไปชมของดีบ้านฉัน ตามไปกันเลย ถึงแล้วศูนย์การเรียนรู้ชันโรงบูโดอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ผึ้งชันโรงอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแบดิง
ครับผมประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับเรียกสั้นๆว่าชันโรงบูโดยี่งอนะครับชันโรงบูโดยี่งอจะบ่งบอกถึงพื้นที่ที่อยู่กับเทือกเขาติดกับเทือกเขาบูโด แล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอยี่งอครับ
ผึ้งชันโรงบูโดของแบรนด์เนี่ยมีความแตกต่างจากผึ้งชันโรงอื่นๆยังไงครับมันมีข้อพิเศษยังไงครับ
คือด้วยความแตกต่างของระบบนิเวศของเราทำให้สรรพคุณและรสชาติของน้ำผึ้งชันโรงเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของเรา ซึ่งจะเป็นตัวจูจุดเด่นของผลผลิตภัณฑ์ของเราได้ดี ซึ่งความแตกต่างของแต่ละพื้นที่นั้นเขาเรียกว่าพื้นที่ที่แตกต่างรสชาติและสรรพคุณก็จะแตกต่างครับ ที่นี่จะเลี้ยงอยู่แปดสายพันธุ์ แต่ในกลุ่มของเราตอนนี้เลี้ยงอยู่สิบสามสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ขนเงินถึงจะให้รสชาติน้ำผึ้งก็คือหวานอมเปรี้ยว แล้วก็สายพันธุ์อิตามาจะให้รสชาติของน้ำผึ้งเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับผลผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำผึ้งชันโรง จุดเด่นของเราก็คือลักษณะเป็นดูสดๆจากรัง
นี่เครื่องหมายการค้าแต่สำหรับแบดินเนี่ยคือเครื่องหมายความสำเร็จรางวัล The Best กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำปี หกสอง ที่ออมสินมอบให้กับแบดิน และอีกหลายๆรางวัลครับ ระบบนิเวศก็สำคัญนะครับผึ้งชันโรงเนี่ยก็จะไปดูดน้ำหวานจากเกสรของต้นไม้ต่างๆในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงส่วนหนึ่งก็จะมีต้นกาแฟครับชันโรงก็จะมาดูดเกสรจากต้นกาแฟแล้วก็จะมาผสมเกสรให้กับต้นกาแฟให้เกิดเมล็ดกาแฟ ครับผมเดี๋ยวแบร์เขาจะพาผมไปชิมแล้วนะครับตื่นเต้นมากเลยครับ
มันจะมีค้างอยู่ในหลอดก็สามารถอยู่ในหลอดได้
อย่างที่แบดินได้กล่าวไว้นะครับระบบนิเวศที่แตกต่างรสชาติย่อมแตกต่างอย่าลืมแวะมาสัมผัสกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ชันโรงบูโดยี่งอจังหวัดนราธิวาสครับผม